ออกจากความตายเอ้ยโอ้โหมาแบบเสียงมาแบบนี้แล้วโดดลงมาแบบนี้จะพลาดท่าเราหรือเปล่าแต่เพื่อนเขาเข้ามาดาไรแล้วโอ้โหโดนเน็ตน็อกดาวน์ แต่ว่าแลกกันไป เพราะน็อกดาวน์คืนไปด้วยอีกหนึ่งเหมือนกันที่ตรงนี้มันน่าเล่นเสียเหลือเกินคุณกำลังจะโดนปาดหลังแต่ว่ารอดไปได้ไหมไม่ได้ฮะแต่เน็ตลงไปลูกนี้พอเซนจูรี่ไหลตาย SRW เจ็บมาเควนชนาส่วนมาเหมือนกันนะ SRW ก็เจ็บจากด้านบนมาทำให้เลือดเหลือน้อยครับแล้วมุมนี้เห็นแพรมๆเรียบร้อยจ่ายใส่เดสการเจ็บมากนะ แล้วได้น็อกดาวน์คุณทีมไปแบบนี้เป็นช็อต one on one รอลุ้นเลยว่าตะเบขาวขาวโอ้ตายเป็นต้อโอ้ยเรามีแฟดคืนไปเหมือนกันหนึ่งลูกอาศัย timing เขาถือของไหม เขาถือของและส่งมาเบรกไว้เพราะมันเป็น TPP ปิดงานไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
ได้หนึ่งเฮ้ยไปสองครับช็อตนี้ลากหมดเลยหรือเปล่า เห็นไหมตัวข้างหน้าตีไฮไลท์แน่ผมบอกเลยถ้าเอาสุด ยังไงดีช็อตนี้คมๆครับโดนไล่ระเบิดมาหลบมุมโอ้โหหลบได้ดีครับแล้วเห็นแบบนี้ยังไง19 damage ยังไงเชิง อย่างกับรูเมื่อวานเรียบร้อยครับคุณผู้ชม15หรือเปล่า จะเอา15ไหม15 15หรือเปล่าครับ